สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูเบลนะคะ ในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ สระแอ สระโอ และสระอ เมื่อนักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะไปฝึกอ่านคำกันนั้นนะคะ นักเรียนมาดูความรู้เรื่องสระแอ สระโอ และสระอกันก่อนนะคะ สระแอ สระแอเป็นสระเสียงยาว สระแอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่นคำว่าแพ คำสระแอบางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว เช่นคำว่าแพร บางคำมีพยัญชนะต้นตัวเดียว แต่มีตัวสะกดด้วย เช่นคำว่าแมว บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกดด้วย เช่นคำว่าแหลม ต่อไปสระโอนะคะ สระโอเป็นสระเสียงยาว สระโอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่นคำว่าโค คำสระโอบางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว เช่นคำว่าโหล บางคำมีพยัญชนะต้นตัวเดียว แต่มีตัวสะกดด้วย เช่นคำว่าโลก บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกดด้วย เช่นคำว่าโปรย ต่อไปสระอนะคะ สระอ เป็นสระเสียงยาว สระอเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่นคำว่าคอ ถ้าพยัญชนะต้นสองตัว ให้เขียนสระอไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่นคำว่าครอ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังสระอ เราเรียกว่าตัวสะกด เช่นคำว่าสอง บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกดด้วย เช่นคำว่ากรอง ถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกด สระอจะลดรูปไป เช่นคำว่าพร คำว่ากร นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ สระทั้งสามสระเป็นสระเสียงยาว แต่สระแอกับสระโอเป็นสระที่ไม่เปลี่ยนรูปนะคะ แต่สระอเป็นสระที่เปลี่ยนรูป หรือลดรูปลงเมื่อ ตัวสะกด เป็นรอเรือนะคะ ต่อไปจะเป็นการอ่านบทความสระแอ นักเรียนอ่านตามครูได้เลยค่ะ ลิงนั่งอยู่บนแพ มือมีแหมาหาปลา เสือแกมองจ้องมา ลิงทำท่าทายท้าเอา เสือโจรขึ้นบนแพ ลิงเชือนแชแลดูเบา เสือตบตะปบเอา จบเรื่องเศร้าของเจ้าลิง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลิงนั่งอยู่บนแพ มือมีแหมาหาปลา เสือแกมองจ้องมา ลิงทำท่าทายท้าเอา เสือโจรขึ้นบนแพ ลิงเชือนแชแลดูเบา เสือตบตะปบเอา จบเรื่องเศร้าของเจ้าลิง สระแอ พอแอแพ มีแพมา ลอแอแล ตาจือดูแลแพ หอแอแห ตาจือมีแห กอแอแก ลามาหาแก บอแอแบ ตาจือแบมือ ลอแอแล ลาแลดูปูนา ฝึกอ่านคำสระโอ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำสระโอให้คล่อง โมโห โทสะ มีโบ โผมา ตาโต กิโล โรตี โยคะ โลเล เฮโล โยเย โมเม ยูโด โลมา โซเซ โกโส อีกครั้งหนึ่งค่ะ โมโห โทสะ มีโบ โผมา ตาโต กิโล โรตี โยคะ โลเล เฮโล โยเย โมเม ยูโด โลมา โซเซ โกโส ตอโอโต ตาโต มาลีทาตาโต ดูโรตี หอโอโห โมโห อาโก โมโห มาลี ลอโอโล กิโล มาลี มีแตงโม สองกิโล ต่อไปฝึกอ่านคำสระอค่ะ เจ้าด่างกะเจ้ามอ เจ้าด่างสีซอ เจ้ามอนั่งฟัง ด่างเคาะระฆัง ดังรัวลั่นไป เจ้ามอสับสน ลุกลนยกใหญ่ เจ้าด่างชอบใจ วิ่งไล่เจ้ามอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าด่างกะเจ้ามอ เจ้าด่างสีซอ เจ้ามอนั่งฟัง ด่างเคาะระฆัง ดังรัวลั่นไป เจ้ามอสับสน ลุกลนยกใหญ่ เจ้าด่างชอบใจ วิ่งไล่เจ้ามอ
ต่อไปนักเรียนมาฝึกอ่านคำสระอกันบ้างนะคะ ปิติขอ ไปสีซอ อาพอใจ มานะไป เขาจะรอ ขอทาสี มะละกอ กะสะตอ กอบัวมี มาพอดี มีงูดำ พาตัวงอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปิติขอ ไปสีซอ อาพอใจ มานะไป เขาจะรอ ขอทาสี มะละกอ กะสะตอ กอบัวมี มาพอดี มีงูดำ พาตัวงอ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดจะมีทั้งหมดสามตอน ตอนที่หนึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสระแอนะคะอ่าแบบฝึกหัดเกี่ยวกับสระแอจะมีคำมาให้ทางด้านซ้ายมือ และจะมีช่องว่างที่เป็นประโยคทางด้านขวามือ ให้นักเรียนเลือกคำทางด้านซ้ายมือ มาเติมในประโยคทางด้านขวามือ ให้ได้ใจความนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดตอนที่สองจะเป็นเกี่ยวกับสระโอนะคะ ในแบบฝึกหัดตอนที่สองให้นักเรียนเขียนคำลงไปในสมุดนะคะ เสร็จแล้วเขียนทุกคำเลยนะคะ เสร็จแล้วให้ฝึกอ่าน อ่านแล้วให้นักเรียนระบายสีคำที่ผสมด้วยสระโอนะคะ คำไหนที่ไม่ผสมสระโอไม่ต้องระบายนะคะ ระบายเฉพาะคำที่ผสมด้วยสระโอนะคะ
สำหรับแบบฝึกหัดที่สามนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสระอนะคะ ในแบบฝึกหัดที่สามคุณครูให้นักเรียนฝึกแต่งประโยคนะคะ โดยคุณครูจะมีคำมาให้ แล้วก็มีประโยคมาให้นักเรียนด้วย และให้นักเรียนนำคำที่คุณครูนำมาให้เนี่ยเติมลงไปในประโยคเพื่อให้ประโยคที่นักเรียนแต่งสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนฝึกอ่านแล้วก็ฝึกแต่งนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ของเราในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกทบทวนนะคะ ฝึกอ่านคำอ่านประโยคนะคะ อ่านข้อความนะคะ และในด้านการเขียนให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดเลยนะคะ เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ เขียนให้สวยงามนะคะ ลงวันที่ชื่อชั้นให้เรียบร้อยนะคะ การที่นักเรียนได้ฝึกการอ่าน ได้ฝึกการเขียน จะทำให้นักเรียนอ่านเก่งขึ้น เขียนเก่งขึ้นนะคะ เขียนสวยๆนะคะ ทำงานให้เรียบร้อย และก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ มีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะคะ มีความสุขกับการทำแบบฝึกหัดนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ